แกรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยหนังอะไรกำลังมา
ธี่หยด
ใช่เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวขอแม่เติมเงิน Netflix ก่อน เดี๋ยวจะนั่งดูแบบยาวๆเลย
ผมตบโต๊ะทีเดียวนะ เอามาเป็นของพร้อมกินเลย
โอ้โห รสชาติของหมึกน้ำดำ
แกจะกินให้หมดนั่นเลยเหรอ
เก้อย่าลืมนะ
เออ เดี๋ยวฉันจัดการให้ เอ้ย จะยกไปไหนอะ
เอาเป็นการตอนนี้เลย
เฮ้ย Squid Game ซีซั่นสองมาแล้วนี่หว่า ลองหาตัวอย่างดูก่อนสิ อืม เดี๋ยวขอแม่เติมเงิน Netflix ก่อน เดี๋ยวจะนั่งดูแบบยาวๆเลย
ลิม คุณรู้หรือเปล่า
ไม่ต้องพูด ผมดูตัวอย่างหนังอยู่
เฮ้ย มันมีของออกมาใหม่นะ
ไม่ต้องแพร่มรำคาญหู
มันมีของออกมาใหม่
โอ้ย เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวดูเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ต้องมาเนียนขายของหรอกพ่อค้าเหลี่ยม
อืม ได้ได้ คุณต้องใส่เกียร์เสียใจกับคำพูดนี้
ไปไกล
อืม ได้
มาใส่เกียร์เสียใจอะไร ผมจะดู Squid Game ซีซั่นสอง
รีแกรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยหนังอะไรกำลังมา
ธี่หยด
ใช่เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย สรุปใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
งั้นฉันจะถามแกอีกรอบหนึ่งนะเจ้าซื่อบื้อ รีตอนนี้หนังอะไรกำลังมา คิดดีๆ
สับประโยชน์
ใช่เฮ้ยไม่ใช่ แกคิดดีๆ คิดดีๆ แกคิดดี
สับประหลาด
ๆ ใช่ เฮ้ย หน้าแกสิสับประหลาด
อ้าวงี้แรงแกแรง แรงยิ่งกว่าเฟอร์รี่
ฉันจะเปิดเกมให้แกดูนะเป็นคำใบ้ แกเห็นไหมจ้าว่าฉันกำลังเล่นเกมอะไร
Blox Fruits
เฮ้ย ทำไมแกมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
ความรักทำให้คนตาบอด
แกเห็นหรือเปล่าว่านี่คือเกมอะไร
แกคิดว่าฉันโง่เหรอ Squid Game ซีซั่นสองมาแล้ว
เอ้า รู้นี่ แกรู้นี่ แต่แกมาเย้าหยอกกับฉัน
ใช่ ฉันแค่มาเย้าหยอกกับลูกเป็ด
อ้าว ซีซั่นสองมาอุ้ย คนรอเล่นเกมแต่เช้าเลยนะ รีแกอย่าเป็นตัวถ่วงฉันนะ
แกละสิ
พวกคุณรู้หรือเปล่า
รู้แล้ว
เฮ้ย ผมขอพูดก่อนสิ
อ้าว
เออ พวกคุณเล่นเกมอย่างเดียวไม่อินหรอก
เอาแล้วจะให้ทำอะไร ไปดูหนังเหรอ ไม่มีตังค์หรอก
แกแชร์กับฉันไหมล่ะ Netflix คนละครึ่ง
อ่ะ ได้ดี เดี๋ยวไปนั่งดูด้วยกัน
นั่งดูอย่างเดียวมันไม่อร่อยหรอก
ซีรีส์มันจะอร่อยได้ไง ดักแกอยู่ไหนฉันเป็นผู้คลุมแกออกมา ดักแกออกมา
ฉันออกมานานแล้ว
ถึงว่ามองไม่เห็น
ถ้าแกทำซีรีส์ให้อร่อยได้ก็จัดมาหน่อยสิเจ้าอ้วน
อืม ไม่มีปัญหานมพอมแพลม
มันก็พูดไปเรื่อยนะซีรีส์อะไรจะอร่อยแล้วกินได้
เออมันก็พูดไปงั้นแหละ
แกโผล่หน้าออกมาเจ้าดักเหม็น
เฮ้ย ดักกี้
แล้วมันเอาโต๊ะมากางไว้ทำไมเนี่ย
เจ้าหนูทุกคนดูทางนี้
ลี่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 นี่ไงที่เห็นในโฆษณามาม่าสควิดเกมอะ
เออใช่ใช่ใช่
แกจะเอานี่ไปต้มให้พวกฉันกินเหรอ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่แบบธรรมดาฉันไม่กินหรอก
เดี๋ยวผมเสกให้ดู
เฮ้ย
วันที่ฝนตก
โอ้ยนั่นมันพิเศษโลโซ
ผมตบโต๊ะทีเดียวนะ เอามาเป็นของพร้อมกินเลย เนี่ย ผมตบอีกทีนะ มันอยู่ตรงนี้เลยของกินอ่ะ
มันอยู่อยู่แล้ว
มันมาตั้งนานแล้ว
เอ้า เฮ้ย มาตอนไหนอ่ะ
ทีมงานเขาหยิบมาให้ อุ้ยน่ากินจริงๆ
ทำไมของฉันไม่มีน้ำซอสเลยอะ
อ้าวของแกน่าจะยังไม่ได้คลุกซอสหมึกน้ำดำมั้ง
เอ้าเจ้าอ้วนทำไมไม่คุกอะ
อืม ผมไม่ทำผมไปละ
เอ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมสควิดอิงหรือหมึกน้ำดำ
แล้วของฉันนะของฉันล่ะ
อุ้ยรำคาญเอาจานมานี่
ขอบจุน แล้วทำไมเจ้าอ้วนไม่ทำมาให้เหมือนเหมือนกันนะ
เอ้ามันหมั่นไส้แกมั้ง
เอ้า
อ่ะเอาไปได้แล้วรำคาญ
มันเรียกว่าอะไรนะมัมน้ำดึก
โอ้ยหมึกน้ำดำแกนี่ขยันเล่นเนาะ
แถมเขายังใส่ลูกชิ้นหมี่โจมาด้วยนะ
อืมโมจิแกนี่ก็ขยันเล่นอีกแหละ
งั้นฉันกินเลยนะ
โอ้ยแล้วทำไมแกไม่กินเส้นหมึกน้ำดำอ่ะ
อ้าว
อืมความนัวของหมึกน้ำดำนะคะมันแทรกเข้าไปในลิ้น
อือหือนักรีวิว
อือหือสัมผัสถึงรสชาติที่วิ่งไปทั่วลิ้น
ขนาดนั้นเลยลืออือหือฉันสัมผัสแล้ว
อืมแกยังไม่ได้กิน
อะไรอ อือหือ
ถึงว่าทำไมเจ้าอ้วนบอกว่าพวกเรายังไม่อิน
ใช่ใช่
ต้องกินสควิดอิงก่อนค่อยไปเล่นเกมสควิดเกม
โอ้โห มาเกะกะแต่เช้า
เฮ้ยเพื่อนนะเว้ยไม่ใช่แมงหวี่แมงวอล กี้ถ้าเราดู Squid Game ซีซั่นสองหลังเอ่มเจ้ารี่เจ้าชายเจ้าอ้วนเจ้าดักอะนะ
โอ้ยแกบอกว่าดูหลังเพื่อนๆก็ได้
เอ่มถ้าเราดูหลังพวกมันเนี่ยนะเราก็จะเอาใช่ไหมกี้แกเติมตังดู Netflix เลย
แล้วทำไมแกไม่เติมล่ะ
ถ้าฉันมีฉันก็เติมไปแล้ว คือสังคมอ่ะต้องมีน้ำใจไงแกรู้จักไหมการแบ่งเปาอ่ะ ดูปากดิฉันนะคะแบ่งเปา
แกดูปากฉันเหมือนกันนะ Get out
ไม่ไป
ดื้อด้าน
ใช่
พวกคุณรู้หรือเปล่า
ไม่ตัวและวุ่นวายแต่เช้า
ช่วงนี้มีแต่คนดูหมึกซีซั่นสอง
สควิดเกม
อืมนั่นแหละนั่นแหละ แต่พวกคุณอ่ะไม่มีทางอินหรอก
เราก็ in love อยู่นี่ค่ะ
อืมหมายถึงอินกับหนัง
ก็ใช่ยังไงล่ะ ก็คือฉันยังไม่ได้เติมยังดูไม่จบก็เลยไม่อินไง
อืมไม่ใช่ตรงนั้น
ไม่ใช่ยังไงอะ
ความอร่อยของซีรีส์หมึกสองพวกคุณยังไม่ลิ้มลองหรอก
ฮะ คืออะไรอะ
แค่คุณบอกว่าว่าใช่ผมก็โอเค
ใช่
อืมโอเคโอเค ใช่นะ
โอเค
โอเคโอเค
อะไรของมันวะ มันใช่ใช่โอเคโอเคอะไรอะ
เอาแล้วฉันเนี่ยจะไปรู้เหรอไล่ไล่โอเลโอเลอะไรอ่ะ เอ้ยฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไรแต่ว่าถ้ามีของกินฉันก็กางโต๊ะรอเลยแล้วก็ถ้าของกินมาจริงๆอะนะฉันก็ไม่ต้องจ่ายด้วย
อ้าว
ถ้าแกตอบว่าใช่ฉันก็โอเค
เออเออใช่
อ่าเออแกตอบว่าใช่แล้วนะโอเคโอเค
อะไรวะ งง โอ้ยงงเหมือนหน้าจอเลย หมุนติ้วๆเนี่ย
อืม เนื้อเรื่องตัวอย่างยังไม่เต็มอิ่ม สงสัยต้องดูตัวเต็ม
ให้โอกาสเจ้านี่สักที เจ้าหลิม ก่อนดูหนังต้องกินก่อนนะ
ไปกินแหละ
อ้าว
กินอะไรของมัน ไม่ต้องเข้ามานะเว้ย
ผมมาแล้วแค่คุณบอกว่าใช่ผมก็โอเค เปิดดูดิ
กี้เปิดตูดิ
เอาใช้ฉันอีก
แค่คุณบอกว่า
ใช่
ผมก็
โอเค
เฮ้ยกี้ นี่มันมาม่าสควิดอิงที่มันเป็นสควิดเกมอะหน้าซองอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่แกไม่รู้จักหรอ คุณตินวานหาข้อมูลให้เจ้าโง่นี่หน่อย
อืมได้ได้ได้
นี่แกด่าฉันโง่เหรองั้นแกจ่ายเองนะ
อืมแกฉลาดจังเลยอ่ะ
อืมฉันจ่ายให้ก็ได้ เจ้าอ้วนทำไมของฉันเป็นแบบนี้แล้วของเจ้าโลมันคลุกมาแล้วอ่ะ
ผมทำมาสองแบบเพื่อจะเบื่อ
อ๋อ
นี่ดูแบบนี้แบบนี้เห็นหรือยัง
เออเห็นแล้ว
มาม่าโอเคสควิดอิงสักเกมไหม แค่คุณบอกว่า
ใช่
ผมก็
โอเล
อืมกินได้กินได้
โอ้โหรสชาติของหมึกน้ำดำมันแซ่บไปทุกอนูของร่างกายฉันแล้วอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเชียว โอ้โห รสชาติของหมึกน้ำดำ
แกจะกินให้หมดนั่นเลยเหรอ
เปล่าฉันโชว์ให้คนดูเห็นเฉยๆ โอ้โหปากคนนะเว้ยไม่ใช่ปากฮิปโป
อืมแต่รูปร่างก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยบูบี้ คนอย่างฉันนะไม่เหมือนน้องหมูเด้งหรอกกรุณาเรียกว่าโลเอลเด้งก็แล้วกันเพราะว่าฉันนะนะเล่นฮูลาฮูปทุกวันเลย อืม
เล่นฮูลาฮูปทุกวันฉันไปห้องแกนะฝุ่นเกาะแล้วจ้ะไม่เคยหยิบออกมาเล่นเลยเนาะ
นี่แกเห็นเลยเหรอ
เห็นสิ
เพียงแค่คุณกิน คุณก็จะอินกับการดูซีรีส์มากกว่าเดิม
มันไม่เกี่ยวกันหรอกอ้วนคุณแค่หลอกขายของนั่นแหละ
พวกคุณไม่เข้าใจหรอกแล้วเขาจะทำมาทำไม
ทำมาขายไง
อืมมีคนนึงไม่เชื่อว่ากี้
มันเป็นใครอร่อยขนาดเนี้ย
อืมเจ้าหลิมปิง
อืมได้เดี๋ยวพวกฉันไปถล่มมัน
กี้อย่าลืมนะ
เออเดี๋ยวฉันจัดการให้ เอ้ยจะยกไปไหนอะ
เอาไปจัดการตอนนี้เลย
โอ้
เอ้ยพวกคุณมาจัดการให้ผมหน่อยมันไม่เชื่อ
โอ้ยหลุยทำไมไม่สั่งมาม่าสควิดอิงสควิดเกมเนี่ย
เอออร่อยขนาดเนี้ยทำไมไม่ยอมสั่งมากินฮะ
มันไม่ได้ยินที่เราพูดเลยว่ะ
มันใส่หูฟังไง
อืม พวกฉันถามว่าทำไมแกไม่สั่งสควิดอิงสควิดเกมมากิน
เจ้าอ้วนไม่ได้บอก
อ้าว
เจ้าอ้วนมันบอกเออไม่อินไม่อินอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเออพูดไม่รู้เรื่อง
สรุปเจ้าอ้วนพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่ถ้าบอกเป็นของกินนะนะผมสั่งไปนานแล้ว
ก็ผมบอกไปแล้วถ้าคุณไม่กินมันจะไม่อิน
เอาก็คุณไม่บอกเป็นอะไรเป็นมาม่าอะไร
เอาผมแอคไง ผมแอคดึงทรงไว้ก่อนไงคุณถามแล้วคุณไม่ได้ถาม
เอาสรุปเจ้าอ้วนมั่ว
ใช่ เอาแล้วมาทำอะไร
มาจัดการคุณไง
เอาผมทำอะไรอ่ะ
ก็คุณไม่สั่งสควิดอิงสควิดเกมกินอ่ะ
เจ้าอ้วนไม่ได้บอกแบบเนี้ยมันบอกผมไม่อินไม่อินอะไรไม่รู้
อุ้ย
พวกนางเป็ดเป่าที่ร้านเกมอ่ะมันยังไม่อินอะไรพวกนี้
เออไปจัดการมันดีกว่า
เจ้าพ่อค้ามั่วให้พวกฉันสหน้าเด๋อเลย
สรุปผมมั่วเหรอ
ใช่ถ้าคุณบอกแบบเนี้ยนะผมสั่งแล้ว
ผมอยากให้คุณลุกนิดนึง
ทำไมจะขอโทษผมเหรอ อืมอืมเฮ้ยเจ้านี่เนี่ยเล่นเกม
ไม่ครับไม่ครับ
เจ้าดักนะเจ้าดักบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวมันหลอกให้เราจ่ายค่าเกมมาเนี่ย
เจ้าริอยู่นี่เองสินะ
แกคงไม่เคยกินมาม่าสควิดอิงสินะ
ฉันกินหมดจานแล้ว
ฉันมาแล้ว อุ้ยลูกน้องมีเรื่องเหรอ
มันบอกว่าพวกเรายังไม่เคยกินมาม่าสควิดอิงอ่ะ
ว้ายนี่พวกแกเพิ่งเคยกินเหรอจ๊ะ พวกฉันน่ะนะเคยกินมาปีกว่าแล้วจ้า
แต่เพิ่งหมดจานไม่ใช่เหรอ
อ้าวทำไมจานเนี้ยก็ปีกว่าแล้วจ้า
ดักพูดผิดสี่ปีที่เราเคยกินมา
เออใช่สี่ปีสี่ปีกว่าสี่ปีครึ่งด้วยจ้า
ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งออกเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้แหละแต่พวกแกจ่ายตังค่าเกมให้ฉันกับเจ้ารีด้วยนะ
เพราะสาเหตุอะไรอ่ะ
เอ้าก็กินหลังพวกฉันไง อย่าลืมนะ ไปดีกว่ารี
ดีนะเรากินมาห้าปีครึ่ง
เออจริงจริง
เมื่อกี้ยังสี่ปีครึ่งอยู่เลยผ่านมานาทีเดียวห้าปีแล้ว แต่ฉันกินมาหกปีแล้วนะแกต้องจ่าย
ฉันกินมาเจ็ดปี
โห
จำไว้ฉันกินหมี่โจแบบเจ้มจนเลยดูนี่แต่ว่าแกจำไว้นะว่าต้องจ่ายทั้งค่าอาหารและก็ทั้งค่าเกม
นี่ฉันต้องจ่ายทั้งหมดเลยเหรอทั้งค่าอาหารแล้วก็ค่าเกมอ่ะ
ใช่แกกินช้า
อ้าว
หืมมันอร่อยมากเลยนะคะ เอฟ ซี
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ